สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ก็มาชมบรรยากาศในสวน มะพร้าวกันครับนี่เป็นสวนมะพร้าวของเพื่อนครับตรงนั้นก็จะเป็น นาข้าวครับนาข้าวสวยงามมากครับคุณผู้ชมดูบรรยากาศครับสวนมะพร้าวครับวันนี้ก็มาทำงานกันครับ วันนี้ผมก็ทำงานอยู่คนเดียวครับวันนี้นะ <laughs> วันนี้ทำงานคนเดียวครับเรามาใช้เครื่องตัดหญ้าของยี่ห้อฮุนไดครับโอ้โหใช้ได้ดีครับคุณผู้ชมสตาร์ทติดง่ายครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า ผมทำกันอย่างไรนะครับก็สาธิตสักเล็กน้อยนะครับ ชมกันเลยครับ ดูว่าผมสตาร์ทติดง่ายไหมครับดูครับ เจ้าตรงนี้เขาเป็นหญ้าคาคุณผู้ชม หญ้าคาละ ลองรีบตัดไวๆครับตัดตัดแบบนี้เราก็ไม่ต้องกวาดนะครับ ก็ อันนี้ตัดมาประมาณสิบวันนะเขาขึ้นขนาดนี้นะครับสิบวันก็ขึ้นมาประมาณ อ่าพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะขึ้นมาประมาณสักห้าสิบเซนนะครับห้าสิบเซนเราไม่ไม่ถึงไม่ถึงน่ากลัวนะครับ จับง่ายตัดทิ้งมันไม่ต้องกวาดครับเขาก็จะเป็นปุ๋ยไปนะครับแต่ถ้าปล่อยให้เขาเป็นเดือนนี่มาตัดนี่ เราต้องใช้มือมือมือเสียนะครับ มือเสียจะกวาดกวาดกวาดมาแล้วก็เผาครับนี่คือเราผมเคยทำไปงวดแล้วคือเผาทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้มาตัดก็ง่ายนะครับ ก็ต้องต้องขยันนะครับ แล้วก็ ต้องหาถ้าถ้าถ้าเราไม่ไม่ ไม่ใช้อย่างอื่นพ่นนะครับ มันจะมีพ่นเขาเรียกว่า พ่นชีวภาพให้หญ้าคาตายก็มีนะครับหญ้าหญ้าคาหญ้าคาหมดฤทธิ์ไปก็มีนะครับหรือจะใช้เคมีก็ได้นะครับ แต่แต่ถ้าถ้าไม่ตัดถ้าไม่ใช้เคมีหรือทั้งสองตัวที่ผมว่าก็ขยันตัดเอาครับ ถ้าขยันตัดนะครับเขาก็ไม่กล้าขึ้นนะครับ ถ้าถ้าต่ำกว่านี้หน่อย เราจะไม่ใช้ใบมีดแล้วครับ ถ้าต่ำกว่านี้หน่อยเราไม่ใช้ใบมีดนะครับ เราใช้สายเอ็นสายเอ็นนี่ตัดบ่อยๆนี่เผลอๆนี่หญ้าหญ้าคานี่ ไม่กล้าขึ้นแล้วเพราะว่าสายเอ็นนี่เขาจะไปตีให้ต้นอะไรอะ ต้นตอของเอ่อหญ้าคาเนี่ยให้เน่าแล้วครับ เน่าเป็นเชื้อรานะครับ แต่แต่ตอนนี้ผมไม่กล้าเอาสายเอ็นเขาตีเพราะว่า สายเอ็นตีไม่ไหวเขาเขาเขาขึ้นสูงแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกด้วยครับ พอดีผมก็มาช่วยสวนเพื่อนไม่พันไม่ทันนะครับ นี่เป็นสวนเพื่อนก็มาช่วยเพื่อนนะครับคล้ายๆทำงานเหมือนกับช่วยกันนะครับ ไม่ได้จ้างครับถ้าจ้างก็ ที่จังหวัดน่านก็หาคนจ้างตัดหญ้านี่ก็หายากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ได้ง่าย ๆ นะครับคุณผู้ชม <laughs> เราก็มาช่วยกันแล้วก็เขาเรียกก็เรียกลงแขกกันนะครับ แล้วครับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะอ๋อมา มาพูดถึงเรื่องเครื่องตัดหญ้านี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมจะใช้เครื่องตัดหญ้านะหันมาใช้เครื่องนี้ก็ได้ครับ ของฮุนไดครับของเกาหลีใต้นะครับ แต่ทรงเลยครับ ทรงมันก็คล้ายๆมากีตาร์นี่แล้ว ทรงมากีตาร์เปียบเลยแล้วครับ เอาอะไรมากีตาร์ใส่กันได้แล้วครับ เพราะว่าน่าจะได้ ได้จากลิขสิทธิ์ ของบริษัทมากีตาร์นะครับลิขสิทธิ์มามาผลิตนะครับ ผมว่านะครับก็หน้าตาเหมือนกันแต่ว่า รู้สึกว่าเครื่องยนต์เขาทำมาได้ดีครับทำมาเรียบร้อยนะก็ สตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่ายนี่มันก็อยู่ที่ว่า หนึ่งคาร์บูเรเตอร์ดีสอง คอยล์หัวเทียนดีนะครับ มีมีสองอย่างเท่านั้นเองครับ อย่างอื่นผมประเมินแล้วก็เหมือนกันทุกๆยี่ห้อนะครับ แต่มันต้องอยู่ที่สองตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาคุณผู้ชมที่รักไปก่อนนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวนนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ มาดูน้ำครับน้ำน้ำโหน้ำเยอะเลยครับ ดูครับ ดูในช่วงนี้หน้าฝนนะครับ วันนี้วันที่สิบแปดครับ สิงหาหกหกครับ ที่จังหวัดน่านน้ำเต็มแล้วครับ ฝนตกบ่อยครับช่วงนี้ครับ คลิปนี้ลากันไปจริงๆแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ